สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานกันนะคะ โดยครูจะอ่านสองรอบนะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านตามเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ บาน บาน ปา ปา ปาด ปาด ผ่า ผ่า ผาง ผาง ฝาก ฝาก ฝ้าย ฝ้าย พร้า พร้า พาด พาด พาน พาน ฝาก ฝาก ฟาง ฟาง ภาษา ภาษา ราก ราก ล่า ล่า ล่าง ล่าง ลาด ลาด ลาน ลาน ล้าน ล้าน ว่าว ว่าว